สวัสดีครับ ท่านแปร กำลังไปส่งลูกชายนะครับ ตอนนี้ครับ
เจจอดอยู่ร้าน
โดบใหญ่เลยครับโดบใหญ่เลยมานะน้อยครับ
ร้าน KFC ผมจอดรถบัสบ่
ส่งแม่ๆใช่ไหม ส่งลูกถึงรถเลยแม่
ใช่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 
ถือมาด้วย
ตามไปครับตามไป สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเลย แสดงว่าเปิดแสงน้อยนะมันหน้าจอไม่ค่อยชัดเจนเนาะ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว
แม่หนักเปล่า
สั่นหน่อยนะครับสั่นหน่อยเดินครับผมตอนนี้ มือสั่นครับถือสองกล้องเลยนะครับตอนนี้
ไปคุณจ้างคนลืมอย่างนี้เราไม่ตัว
ครับ
เทียนลูกเทียน นี่ตัวนี้
แสงน้อยมากเลยครับหน้าจอครับ
เอา เองซอยพันที่นี่
วันรถบ้านจอดไหนวะ
คนละย่างอ้อนตาคนละล้างไม่โก้ไปหุ่น นี่ละไปแต่สภาพเนี่ยเขาย่างไปไล่ไปไล่ไป
กล้องลูกชายนะครับ
ไปส่งลูกไปส่งลูกไส้บอก
ไปส่ง
ไปส่งไส้
ส่งใส่ก็ไปทั้งพี่เลี้ยวไปทั้ง
ครับไปส่งคน420
ตรงนี้นะเราจะเดินไปตรงนี้นะจะติดเสียงเพลงพี่น้องนะครับ โอ้โหนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะสต็อปไว้ก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ถือกล้องให้มานะน้อยหลายนาทีเหมือนกันพี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้ก็ยื่นให้ลูกชายแล้ว นะครับเสียงเพลงเยอะแยะมากมายพี่น้องนะ โอ้โหพี่น้องเสียงเพลงนะครับตอนนี้ก็กำลังจะผ่านซอยตะวันนาพี่น้องซอยตะวันนา นะครับโอ้โหเสียงเพลงมีร้าน ร้านเหล้าอยู่ข้างทางนะครับฮะ ไปแล้วไปแล้วฮะ นะครับเสียงเพลงเลยนะฮะ มานะน้อยก็ไลฟ์สดนะครับ ไปเลยครับ นี่เสียงเพลงครับซอยนี้นะครับเขาจะปิดซอยนะครับผม นะครับ โอ้โห ลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้โอ้โหนะครับ ไปทางไหนกันเนาะวันนี้ออกไป อาแคทไปทางไหนอาแคทเนาะ อาแคทไปไหนนะอาแคท เห็นอาแคทเดินออกไปก่อนเนาะ ออกข้างหน้าบ่โอ้นี่เห็นไหมครับบรรยากาศในซอยตะวันนะครับซอยตะวันนาพี่น้องนะโอ้นะครับเห็นไหมครับโอ้โหต้องพูดกบเสียงรู้ว่าเราจะพูดกบเสียงลิขสิทธิ์ได้หรือไม่นะครับตอนนี้นี่ครับถ่ายบรรยากาศตอนที่แม่ๆนั้น โอ้ หนักเลยหนักเลยเนี่ยนะครับพี่น้องนะ แม่ๆช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นร้านเหล้านะครับอยู่ตรงซอยทางออกพี่น้องนะเราจะผ่านได้หรือไม่นะครับตอนนี้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ยกข้ามหัวนะเพราะว่ามัน ปิดซอยเลยพี่น้องนะเป็นร้านเหล้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ร้านเหล้าเต็มเลยร้านเหล้าเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ ขอสต็อปไว้ก่อนนะครับ ครับมาต่อครับมาต่อครับตอนนี้ กำลังเดินผ่านร้านเหล้านะครับอยู่ซอยตะวันนานะครับข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม พี่น้องเนาะ เดินผ่านร้านเหล้าเลยพี่น้องนะมีการ์ดดูแลอยู่ แม่ๆก็เยอะเหลือเกินนะจำชื่อไม่ไหวพี่น้องนะบอกอยู่แต่ว่าท่านแปลไม่จำ <laughs> นะครับ สุดยอดเลยวันนี้พี่น้องสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆแม่ๆมา Happy Birthday ลูกชายมานะนะครับมานะน้อย นะครับวันนี้นะ สุดยอดมากๆเลยครับ เดินไปนู่นแล้ว เอาเร่งเร่งเร่ง speed หน่อย speed หน่อย คนข้างหลัง speed หน่อย ไม่ทันครับหนักหนักพี่น้องหนักไม่ทันหนูไปนู่นแล้ว ไม่ทันไม่ทัน เป็นซอยตะวันนาพี่น้องนะออกไปตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดพร้าวพี่น้องลาดพร้าว ลาดพร้าวเด้อพี่น้องเนี่ย บอกแล้วคนลาดพร้าวไม่พลาดไม่พลาด คนลาดพร้าวบ่พลาดเด้อพี่น้อง นะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงที่ ข้างเดอะมอลล์บางกะปิออกไปนี่ก็จะเป็นถนนลาดพร้าว เมื่อสักครู่นะพูดแข่งกับถนนไม่ใช่ พูดแข่งกับ เสียงดนตรีนะครับเสียงดนตรี
ทำเพื่อลูกนะ
เป้าหมายมานะน้อยก็จะเอารถตู้นะครับพี่น้องนะ
ได้รถตู้แล้ว
ครับ ฮะ
อยากได้รถตู้แล้วลูกชายอ่ะ
ลูกชายอยากได้รถตู้แล้ว
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่พอใส่
ไม่พอของ
ใช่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 
ไม่พอใส่ของคันเล็กก็ต้องเอาคันใหญ่
นะ ตอนนี้มองไว้แล้วเนาะมองไว้แล้ว
เออมองไว้แล้วหมายตาไว้แล้ว
ต้องรถตู้แล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ ต้องเอารถตู้แล้ว พ่อพ่อแม่แม่ช่วยสนับสนุนให้ลูกได้รถตู้เร็วๆเด้อ
เห็นไหมครับ ครับ พ่อแม่พ่อแม่
เออพ่อพ่อแม่ฮักทั้งหลาย
สนับสนุนลูกชายเยอะๆเด้อ
ใช่สนับสนุนให้ลูกชายได้รถตู้
จะได้รถตู้ไวๆเนาะ
ใช่ ของเยอะแต่ละวัน
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่สนับสนุนมานะน้อยนะครับวันนี้ Happy Birthday มานะครับ
ถ้าแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแม่ซื้อให้เลย
อ๋อแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ใช่
แต่ลอตเตอรี่ยังไม่ได้ซื้อเนาะ
ซื้อแล้วเรียบร้อยเออจองแล้ว
ซื้อแล้ว อ๋อซื้อแล้ว
เออ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ใช่
รอลุ้นอย่างเดียว
ใช่
แจ๋วเลยพี่น้องโอ้โหเจออีกร้านเหล้าข้างหน้าร้านหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยทำไมเยอะจัง
แล้วมานะน้อยติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าไลฟ์สดอยู่นะ เราจะตัดเสียงอย่างไรแค่นั้น เพราะว่าถือไลฟ์สดมาตั้งแต่นู่นเลยพี่น้อง นะครับ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ผ่านร้านเหล้านะครับร้านเหล้า stop ไปหนึ่งทีนะครับสองทีแล้วนะครับร้านนี้ก็หนึ่งเป็นสองทีครับผมตอนนี้ก็ แบกแล้วครับพี่น้องเนี่ยแบกไปนู่นละ โอ้โหผลไม้หนึ่งคน2 4 6 8 10 2 4 6 8 20น่าจะประมาณ20นะครับวันนี้นะครับส่งลูกชายนะครับวันนี้น่าประมาณ20นะครับ สุดยอดเลย
ยอดมานะน้อย
โอ้โหพี่น้อง เดินออกมาซอยนะ
มื้อนี้แค่จิ้มๆเด้อมื้ออื่นน่ะเก็บ
มื้อนี้บักลาเจ็บเห็ด
มื้อนี้แค่น้ำจิ้มเด้อ
มื อนี่เจ็บอีกแล้วมือต้องเจ็บอีก
น้ำจิ้มบอกมื้อนี้นะ
มือนี้น้ำจิ้มมืออื่นเอาคักๆมืออื่นนี่โอ้กูจะบอกว่าเลย
ว้ายมื้อนี้ยังอ่ะ อ๋อขนาดน้ำจิ้มนะวันนี้ยังเก็บเห็ดเลย
ใช่
โอ้โหพี่น้องเนาะ
โอ้มันทำอะไร
แม่ๆบอกว่าน้ำจิ้มพี่น้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เอา
พรุ่งนี้ของจริงอ่ะ
ขวดน้ำจิ้มเลย พรุ่งนี้ของจริง
นะดูนะของจริงจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้
ใช่
แม่ๆท่านใดที่อาจจะไม่สะดวกในวันนั้นก็เลยมาวันนี้ก่อนนั่นเองนะครับมา Happy Birthday ลูกชายมานะก่อนนะครับ
ลูกชายคล้ายวันเกิดวันนี้วันคล้ายวันเกิดพรุ่งนี้วันเกิด
วันคล้าย นะครับ พรุ่งนี้วันเกิดวันนี้วันคล้ายนะครับ
ใช่
แม่บางท่านก็อาจจะไม่สะดวกพรุ่งนี้ก็มาวันนี้ก่อน นะครับ
จอดบ่ได้เพราะว่ามันรถหลายแล้ว
รถหลายรถหลาย โอ้พี่น้องเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงถนนลาดพร้าวแล้วพี่น้องนะ โอ้
คนแบกก็แบก คนแบกก็แบกหนัก ตรงไหนเนี่ยพวกแม่อยู่หน้าทางออกเนี่ย
ทางออกอ่ะสงสัยไปรออยู่ตรงไหนเนี่ยหานะพี่น้องนะเอาแก๊สไปออกขับรถไปที่ไหนไม่รู้
นั่นแหละที่ทางรถใหญ่ทางออกอ่ะ
ถูกฟังอ่ะเนี่ยทางออก ตะวันนานะครับ ตอนนี้
เลี้ยวซ้ายเหรอ
มันเนี่ย
อ๋อเลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ระวังรถเด้อแม่
ระวังรถระวังรถครับ โอ้โหพี่น้อง
มันแล่นเองเด้อ
มันมีเซเว่นอยู่ข้างซ้ายเนี่ยครับ โอ้โหพี่น้อง ออกมาถนนลาดพร้าวแล้วพี่น้องนะ เลี้ยวซ้ายอ๋อมีเซเว่นข้างๆนะพี่น้องนะ จอดซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็ติดถนนลาดพร้าวแล้วพี่น้องนะ นี่สถานีบางกะปิพี่น้องนะเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นครับ นะครับ โอ้พี่น้องเดินไปโน่น
พูดแล้วอยู่ร้านแม่โคพูดแล้วเลยแม่โคไป
แทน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 2 4 6 2 4 6 8 10โอ้เป็น20เนี่ยนะมาส่ง ลูกชายมานะน้อยนะวันนี้นะ ประมาณ20ครับวันนี้ ไหนเนาะเดินฟุตบาทครับตอนนี้เดินฟุตบาท ครับเดินอยู่ฟุตบาทพี่น้อง ถนนลาดพร้าวพี่น้องนะ ไปตามไปครับตามไป โอ้พี่น้องสุดยอดเลย แม่น้อยไป2 วันรวดนะแม่น้อย2 วันรวดเลยนะวานนี้ด้วย
จ้า
อ๋อ
3 วัน
วานนี้ด้วยวานนี้ด้วย2 วันรวดเลย
ค่ะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
นี่พ่อไปไหม
ฮะ
ไปไหมพรุ่งนี้
เดี๋ยวดูก่อน
ไปรับน้อยกลับด้วย
วาย โอ้เพียบเลยพี่น้อง อ้าว
เจอมานะยัง
คุณยศคุณยศ นี่คุณยศคุณยศคุณยศจำได้อยู่ อ๋อสุดยอดเลยพี่น้อง ไอ้นางล่านางล่าลืมอาย โอ้โหเดินไกลเหมือนกันพี่น้อง แทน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 ถึงแล้วป้ายรถเมล์บางกะปิ เหลือแต่ป้ายนะครับ <laughs> ครับ นี่คือหามไปส่งลูกชายนะครับตอนนี้นะครับ โอ้น่าจะอยู่นู่นพี่น้องน่าจะ KFC นะ เดินอยู่นะครับตอนนี้เดิน บ๊ายบายนะ วันนั้นที่ยศเนาะยศเนาะ
ยศ
ฮะ
ยศ
ท่านยศท่านยศอ๋อผมท่านแปลนะ อันนั้นท่านยศนะครับ
แล้วพ่อแปลมายังไง
ผมก็เนี่ยบินมาครับบินมา โอ้ท่านยศเมื่อสักครู่นะครับ เจอท่านยศด้วยพี่น้อง ท่านยศก็กอดแม่ๆกันนะครับเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โหพี่น้อง
นี่แม่มานะยาวเป็นขบวนเลย
เป็นขบวนครับวันนี้เป็นขบวนพี่น้องสุดยอดไหมครับ มันสุดยอดมากเลยวันนี้เป็นขบวนนะครับ โอ้โหแม่ๆมา Happy Birthday ลูกชายวันนี้เป็นขบวนเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ
ไปแล้วบ่
ครับไปส่งดาราก่อนส่งดาราก่อนครับดารามานะนะครับ
บ๊ายบายจ้า
โอ้โห
โชคดีโชคดี โชคดีแล้วเจอ
bye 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 ครับ
กันไหมเอ้า เจอกันตลอดนะลูกไม่ยังไงก็เจอกันยันนั่นแหละจ้า
จ้า ไปต่อ โอ้นู่นแหละพี่น้อง KFC นู่นแหละ KFC พี่น้องนะ ยาวๆเลยนะคลิปนี้ยาวๆเลยครับผม โอ้โหเสียงรถเสียงลาพี่น้องนะ เสียงรถดังนะครับอยู่ข้างถนนพี่น้อง นะครับ นู่นมา KFC แล้วพี่น้องเนี่ย KFC นี่อาแคทมาจอดรถตรงนี้ก่อนพี่น้องนะ ครับ เนี่ยมาจอดแถว KFC พี่น้องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีบางกะปินะตรงนี้ สถานีรถไฟฟ้าบางกะปิ แบกแล้วพี่น้องแบกแล้วตอนนี้แบกแล้ว โอ้แม่รจนาแบกแล้วแบกแล้วอันนี้แบกแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย เอาแคปแอบอยู่มุมไหนอาแคทน่ะ ฮะ มันใช่ตัวนี้หรือเปล่า ไหน เอาอาแคทอยู่มุมไหนน่ะ
โอ้ยแคทกับบ่ขี่รถออกมาจักหน่อยเลยมันหมอแคท
ฮะ อยู่ข้างในนู่นเหรอ ไปแล้วไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วอาแคทหาอาแคทอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โหเดินมาไกลน่าดูเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ครับพาแม่ๆนะครับ เดินมาไกลเลยพี่น้อง ดูนะครับ มากี่คนเนี่ยดูครับ2 1 4 6 8 10 12 14
ผมแล้วประเด็นแหม่
โอ้โห เข้าไปนู่นแล้วพี่น้องโอ้ไปจอดอยู่ในมุมมืดนะพี่น้องนะ อยู่ในมุมมืดเลยพี่น้องนะ สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับ แม่ๆมาส่งลูกชายกันเยอะนะครับ วันนี้ วันคล้ายวันเกิดนะครับ
อยู่ในงานมาเมื่อยด้วยมาเมื่อยย้อนย่างหารถ
แม่นบ่ <laughs> อ๋ออยู่นู่นไปหลบอยู่นู่นนะแคทไปหลบในมุมมืดพี่น้อง
ถอยรถออกมาจอด
แม่นอยู่มีหมองจอดบ่
เนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวดิย่างมาล่ะ แม่นบ่แม่นละแคทบ่
หมแม่นพูนอยู่พูนอยู่ มันคือกันแถววะ
อะไรเนาะ
ตาลายแล้วพี่น้องตาลายแล้ว
ไม่ได้เมาได้นี่ ไม่ได้กินอะไรสักหยดเลย
เมาเดินเมาเดิน
เมายาง
เมายางบ่ เมายางเมายางพี่น้อง
แล้วท่านแปลจะไปทางไหนวันนี้
มาไปแล้วก็ต้องกอดเนี่ยดูนะไปดูจังหวะการกอดลาของแม่ๆนะ โดยเฉพาะแม่คนนี้พี่น้อง คนนี้จะกอดกี่ฟอดวันนี้
คนเอา
เอาแน่นๆนะแน่นๆนะวันนี้ แน่นอนเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ยกอดมาลายลูกชายหวาน พี่น้องเนี่ย สองคลิปบ่
เจ้าได้สองคลิปเหรอวะยางมานี่
หมอก็คลิปยาวเลย
ตัดเอา เบิดบ่บัดนี้ ยือบ่
เรียบร้อยพี่น้องนะ
แมวยอ
มันเป็นไรหรอกนั่งข้างหน้าน่ะนั่งข้างหน้าเนาะ
มันเยอะเนาะอยู่ข้างนอก สถานที่มันบอก
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ